อันนี้ ยกตัวอย่างนะครับสอนวิธี การถอดแล้วก็วิธีการใส่นะครับสมมุติว่าตัว อันนี้เดี๋ยวผมค่อยตั้งเสียงใหม่แล้วกันจะถอดให้ดูหนึ่งตัวก่อนเอาเป็นว่าเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตัว A นะครับตัวเลข6สูงนะครับ แล้วเวลาดึงออกมาก็ใช้คีมและใช้ผ้า เห็นไหมเอ่ย เห็นนะครับ ดึงออกมา แต่ทีเนี้ย ตอนดึงมันไม่ยากนะครับคนส่วนมากจะไม่ค่อยรู้เวลาใส่มากกว่าว่าใส่ยังไงนะครับวิธีการนะครับ เราก็ต้องมีเศษแบบนี้สักตัวหนึ่ง นะครับสมมติผมมีอะไหล่อยู่แล้วก็เราก็จะสอดเข้าไปอย่างเงี้ย สอดไปจน เนี่ยจนถึงตรงเนี้ยหมอนอันนี้เลยนะครับลงไปอย่างนี้เลย ครับ แล้วเราก็ ตัวที่เราจะใส่ใช่ไหมเราก็สอดไว้ประมาณนี้ นะครับ มันจะตรงน็อตไม่ตรงน็อตใช้ได้หมดนะครับ สอดไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนเคาะ ก็จะมีเทคนิคผมก็จะเอามือตบไว้อย่างนี้จับไว้อย่างนี้แล้วก็ใช้ถ้าเป็นค้อนจูนเสียงมันจะเบาเกินไปผมก็จะมีค้อนพิเศษอันนี้นะครับมันไม่ได้ใหญ่มากนะ มันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า เนี่ยมันจะมีน้ำหนักพอดีเคาะกำลัง นะครับ เนี่ยมันก็จะเคาะไปประมาณนี้ เนี่ยพอมันเริ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะมานอนอยู่บน เริ่มขึ้นมาบนหมอนไม้นี่แหละครับ เนี่ย ครับมันขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ เราก็ใช้คีม นะครับ ใช้คีม แล้วก็ใช้ผ้ารองแล้วก็ดึงตัวที่เราเอาเสียบเข้าไปตอนแรกครับ ออกมาเห็นไหมตัวเนี้ย มันก็จะ นอนอยู่บนหมอนนิดนึงแล้วก็เคาะต่อขั้นตอนนี้อาจจะใช้ค้อนจูนเสียงได้แล้ว เบาๆได้แล้วครับใช้ตัวนี้ได้แล้ว ครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จูนได้เลยครับ เนี่ยคือตรงนี้มันจะมีน็อตไม่มีน็อตก็ไม่เกี่ยวเลยครับ ตรงหัวน็อตหรือไม่ตรงก็ทำได้หมดเลย ง่ายๆเลย เดี๋ยวค่อยจูนแล้วกันประมาณนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นวิธีการ ถอดและใส่นะครับ